ครับและนี่คือผลของฝรั่งไส้แดงพันธุ์ใหม่ครับหงซินเบอร์2ครับถ้าเปรียบเทียบกับขนาดมือของลุงเกษตรนะครับพบว่าขนาดผลที่ใหญ่นะครับประมาณ 3-4 ผลโลนะฮะเนื้อในสีชมพูเข้มออกไปทางแดง แล้วก็เมล็ดน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับเมล็ดน้อยนะครับ มีความหวานมากนะครับ แล้วก็มีความกรอบนานตรงนี้นะครับกับฝรั่งไส้แดงพันธุ์ใหม่หงซินเบอร์2นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่คือการปลูก ฝรั่งไส้แดงพันธุ์ใหม่หงซินเบอร์2ในสไตล์ของลุงเกษตรนะครับ เป็นการ ปลูกใส่ตะกร้านะฮะซึ่งตะกร้านี้ก็ซื้อมาใบละ 40 บาทใส่วัสดุปลูกลงไปแล้วทำการปลูก ต้นนี้ก็อายุได้ประมาณอยู่ที่ 3-4 เดือนนะฮะจากต้นเล็กๆนะครับ ก็มีการเจริญเติบโตได้ดีมากนะฮะตอนนี้ก็ให้ผลแล้วนะครับ ก็ทำการห่อแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นท่านที่ต้องการที่จะปลูกฝรั่งไส้แดงนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีที่ครับอยู่หมู่บ้านจัดสรรอยู่คอนโดนะครับ ต้องการที่จะปลูกใส่เข่งตะกร้านะครับพันธุ์นี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ ขอบอกว่าไม่ทำให้ท่านผิดหวังนะครับสำหรับการที่จะปลูกฝรั่งแล้วมีผลทั้งปีนะครับสโลแกนของพันธุ์นี้คือให้ผลทั้งปีดกดีในกระถางนะครับ ไม่ว่าท่านจะปลูกในกระถางหรือตะกร้าก็รับรองไม่ผิดหวังครับเนี่ยฮะดอกก็ออกอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นผลซึ่งทำการห่อนะครับ ด้านนี้นะครับก็ติดผลเริ่มมีผลขนาดต่างๆนะครับ ให้เห็นนะครับ ทุกยอดทุกข้อนะครับ จะออกดอกและจะมีผล ติดผลได้เลยครับ ไม่มีการหลุดร่วงของผลนะครับ นี่คือพันธุ์ดีนะครับของฝรั่งไส้แดงแห่งอนาคต นั่นคือพันธุ์หงซินเบอร์2ครับ ตรงนี้นะครับ นี่ลุงเกษตรก็ทำการปลูก โดยที่หล่อน้ำในกระมังครับค้นพบวิธีนี้ทำให้เราไม่ต้องรดน้ำฝรั่งนี้บ่อยเพราะว่าฝรั่งเป็นพืชที่ทนน้ำนะฮะ เราจะให้มีระดับน้ำประมาณ 4-5 เซนนะครับหรือประมาณสัก5เซนเนี่ยนะฮะระดับน้ำนะครับ ตรงนี้หล่อไว้นะครับ เราไม่ต้องรดน้ำบ่อย จะสามารถที่จะรดน้ำประมาณ 3 วันครั้งก็ได้เลยนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะฮะนี่คือรูปแบบของการปลูกฝรั่งรูปแบบใหม่ สนใจต้นพันธุ์นะครับที่จะนำไปปลูกนะครับ วันนี้ลุงเกษตรมีบริการจัดส่งถึงบ้านทุกท่านนะครับ ส่งทั่วไทยนะครับในราคาหลักร้อยนะครับในราคาหลักร้อยนะฮะวันนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับกับการที่ต้องการที่จะปลูกฝรั่งไว้กินไว้ขายกับพันธุ์ใหม่ที่น่าปลูกครับฝรั่งพันธุ์นี้ครับไส้แดงนะครับหงซินเบอร์2นะครับตรงนี้ไส้แดงหงซินเบอร์2รับรองไม่ทำให้ท่านผิดหวังครับโทรมาเบอร์นี้ได้เลยครับ 092 นะครับ 864 7963 หรือจะทักมาทาง ID Line ก็เช่นกันนะครับ 092 864 7963 นะครับหรือจะมาชมได้ที่สวนเกษตรพันไม้ครับซึ่งตั้งอยู่ในซอยสะอิด32 หมู่ที่ 8 ตำบลสะอิดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ วันนี้ถ้าจะปลูกฝรั่งไส้แดงครับนึกถึงฝรั่งไส้แดงพันธุ์ใหม่นะครับหงซินเบอร์2นะครับลุงเกษตรยินดีรับใช้ครับเชิญเลยครับ